แปลความหมายถอดคำประพันธ์อ่ะช่วยกันดู ใครจะอ่านเป็นคนแรก กิ๊บนั่งหน้าสุด ใส่ทำนองเสนาะเข้าไปด้วย อ่ะเริ่ม
ครูนำ
ครูนำให้หนูหน่อย <laughs> ผู้ใดเกิด
ผู้ใดเกิดเป็นสตรี อันมีศักดิ์ บำรุงรัก กายไว้ ให้เป็นผล สงวนงาม ตามระบอบ ให้ชอบกล จึงจะพ้น ภัยพา
ภัยพาน
การนินทา
สอนผู้หญิงหน่อย พัชระ สอนผู้หญิงหน่อยค่ะบทนี้ สุภาพสตรีเขาอ่านได้ไพเราะเลยอ่ะถอดความหน่อยบทนี้ท่านสุนทรภู่สอนว่าอย่างไรคะ หนูหนูอ่านดูแล้วก็รวบรวมสรุปเวลาถอดคำประพันธ์ไม่จะต้องมานั่งถอดทีละวรรคทีละวรรคทีละวรรคพูดรวมๆไปเลยว่าสรุปแล้วบทนี้ท่านท่านสุนทรภู่ท่านสอนอะไรอ่ะ ขณะที่เพื่อนอ่านเนี่ยเราก็ต้องคิดตามไปด้วยแล้วนะคะ ใครถอดไม่ได้ต้องอ่านเดี๋ยวอะ
ให้ สงวนตัว
สงวนตัว ยังไงอะคะ
แบบ
ใครได้ เจริญพร ลองช่วย อ่านอ่านวัชระอ่านไม่ได้แปลไม่ได้เดี๋ยวต้องอ่าน ว่าไงคะบทนี้สรุปว่า
ผู้หญิงก็มีศักดิ์ศรีค่ะ
ผู้หญิงต้องมีศักดิ์ศรี
ให้ผู้หญิงรักนวลสงวนตัว
อ่า
อย่าให้ใครมานินทาเราได้ว่า เราแต่งกาย แต่งกายไม่เหมาะสมกับวัยค่ะ
ผู้หญิงเป็นเพศที่มี เป็นผู้หญิงเกิดเป็นผู้หญิงถือก็ต้องมีศักดิ์ศรีต้องทำไมนะ ต้องบำรุงรักกายไว้ให้เป็นผลก็คือต้องดูแล ตัวเอง อย่าให้ใครมา
นินทาเรา
เอออย่าให้ใครมานินทาว่าร้ายเราได้อ่ะประเมินให้จิราพร สั้นๆง่ายๆเลยนะคะบทนี้ท่านสุนทรภู่สอนให้เรารู้จักบำรุงรักษาร่างกายให้งดงามนะคะอย่าให้ใครมานินทาให้งดงามในที่นี้ก็คือถ้างดงามแล้วมันจะมีที่ติไหม ไม่มีที่ติงดงามในที่นี้หมายไม่ใช่หมายความว่าจะต้องแต่งตัวให้สวยงามตลอดเวลาไม่ใช่แต่งตัวรูปร่างหน้าตาแต่ในที่งดงามในที่นี้หมายถึงงดงามในทุกๆเรื่องทั้งเรื่องรูปร่าง อะไรคะกิริยามารยาทการประพฤติปฏิบัติตนนะคะต้องต้องดู ต้องดูให้งดงามตลอดนะคะอ่ะบทต่อไป วชิระอยากอ่านไม่ได้อยากแปลไม่ได้ อ่านซะเลย อ้าวว่าไป
เป็นสาวแซ่
ฮะ เอาให้หัตถยาก่อนนะ ไม่มันเป็นเรื่องน่าอายตรงไหนเลยอ่านทำนองสนออ่ะเอาว่าไปหัตถยา
เป็นสาวแซ่ แร่รวยสวยสะอาด ก็ไม้มาด
อืมหมายมาดสิคะ
ก็ไม้มาดเหมือนมณีอันมีค่า แม้นแตกร้าวรานรอย ถอยราคา จะพลอยพาหอมหายจากกายนาง
เป็นสาวแซ่แร่รวยสวยสะอาดก็หมายมาดเหมือนมณีอันมีค่าแม้นแตกร้าวลานอารานร่อยถอยราคาจะพลอยพาหอมหายจากกายนาง อ้าวใครจะถอดคำประพันธ์ ยกมือ ถ้าถอดคำประพันธ์ซะ <laughs> ใครละวรินทร์ว่าไงคะ เป็นสาวแซ่แร่รวยสวยสะอาดอ่ะว่าไป
สาวที่สวยสะอาด เปรียบเหมือนมณีมณีอันมีค่าค่ะ
อืม แต่ถ้าแก้วมณีนั้นมัน
แตกร้าว
มันแตกหรือมันร้าว ราคาของแก้วมณีมันก็จะทำไมลง
จะหายค่ะ
จะหายไปก็เปรียบเหมือนกับ ผู้หญิงใช่ไหมถ้ามีมลทินอะไรขึ้นมาคุณค่าของผู้หญิงนั้นก็จะทำไมคะ ฮะ ก็เหมือนแก้วอะถ้าแก้วมณีมันมีค่าถ้าเกิดมันมีรอยร้าวหรือมันแตกไปนิดนึงเนี่ยค่าของมันก็ต้องทำไมลงแล้วคะ
ลดลง
ลดลงก็เหมือนกับผู้หญิงนั่นแหละนะ ถ้ามีมลทินหรือมีอะไรขึ้นมาสักอย่างหนึ่งคุณค่าของผู้หญิงนั้นก็จะทำไมคะ
เหมือนแก้ว
มันก็จะเหมือนแก้วคือมันก็จะ ลดลงไปนะคะอ่ะปรบมือให้เพื่อนหน่อย นะคะเป็นสาวแซ่แร่รวยสวยสะอาดก็หมายมาดเหมือนมณีอันมีค่าแม้นแตกร้าวรานร่อยถอยราคา จะพลอยพาหอมหายจากกายนางนะคะ อันนี้สรุปว่าก็คือสอนว่าให้ผู้หญิงเห็นคุณค่าของตนเอง คนที่จะทำให้คุณค่าของเรามันลดลงไปคือใคร ผู้หญิงทุกคนมีค่าใช่ไหมคะ แล้วถามว่าใครเป็นคนทำให้ผู้หญิงคนนั้นไร้ค่าหรือด้อยค่าลงไปใครทำ ใครทำ ใครทำคะ ฮะ อ่าหลักใหญ่ก็คงจะไม่พ้นตัวเองนะคะ แล้วทำแบบไหนนะคะถึงจะทำให้ตัวเราเนี่ยหมดคุณค่าไป ผู้หญิงทำอะไรบ้างล่ะอันนี้ลองช่วยกันคิดสิทำอะไรบ้างที่จะทำให้ตัวเรามันหมดคุณค่าเช่น เช่นอะไร แต่งกายไม่เรียบร้อยปล่อยเนื้อปล่อยตัวให้ผู้ชาย รวนเอ่อลวนลามปล่อยเนื้อปล่อยตัวให้ผู้ชายแต่งกายวับวับแวมแวมถามว่าทำไมเขาถึงให้เราแต่งกายมิดชิดการที่แต่งกายแบบโป๊โป๊อ่ะสั้นๆน่ะมันมีผลเสียอะไรกับเราไหมคะ มีไหม มีคืออะไร หืม คืออะไร มันเป็นการที่เราแต่งกายโป๊อ่ะ มันมีผลเสียกับคนอื่นไหมนอกจากมีผลเสียกับตัวเราไหมมีมีผลเสียกับคนอื่นไหม
มี
มี มีอย่างไรคะ
พ่อแม่
เพราะไม่อับอายให้ไงอีก คดีปัจจุบันนี้มันเกิดขึ้นมาเพราะอะไรคดี ข่มขืนแล้วฆ่ามันเกิดมาจากอะไรคะ สาเหตุส่วนใหญ่มาจากอะไร ผู้หญิงก็มีส่วนใช่ไหมโดยการแต่งกายทำไมคะ โอ้วับวับแวมแวมล่อใจล่อตาผู้ชายใช่ไหมอันนี้มันก็มีส่วนเพราะฉะนั้นเป็นผู้หญิงต้องระมัดระวังในทุกๆเรื่องเลยนะคะอ่ะ ต่อไป สรุปง่ายๆเนี่ยนะบทนี้นะเเขาก็สอนให้รู้จักรักนวลสงวนตัวค่ะรู้ให้รักคุณค่าของตนเอง นะ ให้รักให้รักคุณค่าของตนเองไว้ให้บริสุทธิ์ผุดผ่องปราศจากมลทินไม่ชิงสุขก่อนหาม คืออะไรไม่ชิงสุขก่อนหาม ยังไม่ถึงเวลา อันควร ก็อย่าทำนะทำบางเรื่องที่ยังไม่ถึงเวลาอันควรก็ไม่ควรทำนะคะอ่ะ ต่อไป ใครอ่านดีใครจะอ่านยกมือ ไม่มีครูเรียกค่ะป๊อป ใหม่ขึ้นใหม่ มั่นใจตัวเองอ่ะเริ่ม
จะนุ่งห่ม ดูพอ สมศักดิ์สงวน ให้สมควร รับพัก ตามศักดิ์ศรี จะผัดหน้าทาแป้งแต่งอินทรีย์
วรรคนี้ต้องต่ำทีคะจะผัดหน้า
จะผัดหน้า
ต่ำต่ำจะผัดหน้า
จะผัดหน้าทาแป้้งแต่งอินทรีย์
จะผัดหน้า ทาแป ง
ดูชวี
ผิวเนื้อ
ผิวเนื้อ อย่าเหลือเกิน
อ่าใครจะ ถอดคำประพันธ์ ไม่มีคำศัพท์คำไหนยากเลยมี เอ็น ซี เอ็น ซี คือร่างกาย <coughs> นะคะแล้วก็ชวีชวีคือผิวกายอ้าว อ้าวใครจะถอดคำประพันธ์ ชานนท์ นั่งเฉย จะนุ่งห่มดูพอสมศักดิ์สงวนให้สมควรรับพักตามศักดิ์ศรีจะผัดหน้าทาแป้งแต่งอินทรีย์ดูชวีผิวเนื้ออย่าเหลือเกินอ่ะสุนทรภู่สอนอะไรคะบทนี้
ไม่ต้องแต่งให้เปิดเผยอะไรมาก
จะแต่งตัว ไม่ต้องแต่งให้เปิดเผยมาก
ให้แต่งพอสมควร
อ่ะแต่ให้พอสมควร